จอย พับริบบิ้นคือเก่าเนาะค่ะ ใกล้สิแล้วแล้ว แล้วแล้วก็สิได้ไปส่งเพิ่น ไปส่งไอ้ผู้เพิ่นสิบวชเนาะค่ะเพิ่นเอามาให้พับให้พับซอย พับซอยเพิ่นเอาบุญ ใกล้สิเสร็จแล้ว แป๊บเดียวก็คงเสร็จเนาะค่ะสิเหลืออีกประมาณสิบกว่าดอกก็สิแล้วเนาะค่ะ ตอนเช้ายายจอยคาเย็บผ้าอยู่เลยบ่ได้ไลฟ์บ่ได้พับเนาะค่ะ ตอนนี้เย็บผ้าแล้วแล้วก็เปิดไลฟ์สดต่อ กิบปลายออกก่อน หยิบทีละเส้นก็แล้วไวดีบ่ต้องไปจับทอบจับวัดอยู่ หยิบขึ้นตัดเลยตัดเลย ตัวนี้สิเป็นส่วนเหรียญยายจอยอยู่ไสล่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีที่เข้ามารับชมค่ะ พบพ้อกับสำราญ พาเพลิน หรือว่ายายจอยนะคะ ริบบิ้นตัวสีเขียวนี่มันมันแหลวมันอ่อน ก็เลยเฮ็ดลายเดียวเลยบ่บ่เฮ็ดลายอื่นเฮ็ดบ่ได้สอดบ่ได้ มันแหลวแรงมันก็สอดบ่ได้ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ คุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไลค์ทายายจอย สำราญ พาเพลิน หรือว่าเอิ้นสั้นๆว่ายายจอยนะคะ ฉายาตั้งเอาเอง เพราะว่าเป็นคนบ่อ้วน ตัวน้อยๆจ่อยๆสมชื่อแหละว่ายายจอย แหลวแรงริบบิ้นมันแหลวแหลวบายแรงก็เลยก็ยังสิบุ่มนี่ ก็เลยเฮ็ดลายเดียวเฮ็ดลายง่ายๆลายที่บ่ได้สอดยากเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดลายสอดยากสอดบ่ได้เลยมันมันแหลว ริบบิ้นแหลวโพด แต่ก็จะทำให้เสร็จนะคะ คุณที่แวะเข้ามานะคะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ ขอบคุณนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ฝากช่องได้เด้อยายจอยสามารถไปเป็นพลังบวกให้ได้เนาะค่ะ คุณทั้งห้าท่านนะคะ พับเหรียญไปงานบวชเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบแปดจะมีงานบวช ก็เลยพับเหรียญโปรยทาน พับซอยเพิ่น เพิ่นให้มาพับซอย พับเอาบุญเนาะค่ะ พับเอาบุญ ภาษาอีสานมันเฮาว่าพับเอาบุญ บุญนำกัน ได้เต็มตะกร้าพอดีเนาะค่ะ พับสองสามมื้อแล้ว เพราะว่าบ่ได้พับตลอด พับไปแน่ก็ไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นนำ ก็เลยบ่แล้วง่าย ก็เลยเป็นทรงพับหลายมื้อเนาะค่ะ แวะเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะ หมู่บ้านพาไปเบิ่งศาลกระติบข้าวแล้ว แต่ว่าบ่แม่นศาล เลาไอ้เฮ็ดเพียมันเนาะ พี่ชาย เดี๋ยวมื้อสองมื้อก็สิได้ไปส่งให้เลาละ ส่งออเดอร์ให้เลา เพราะว่าเราเฮ็ดแล้วแล้ว รอแต่ไปส่ง นี่สิเฮ็ดสอง สองสี ถ้าทำสองสีเราก็ต้องสอดเพิ่ม สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามา เป็นกำลังแรงใจให้ยายจอย สำราญ พาเพลิน พับเหรียญโปรยทานเนาะค่ะ พับไปงานบวช สีเขียวนี่มันอ่อนจนว่าเราม้วนก็ยากจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามันอ่อน ก็สิบ่ขึ้นมุมเนาะ ถ้ามันอ่อนหลายมันก็บ่ บ่ขึ้นมุม ได้ใส่แหนบทุกเส้นเลยเนาะค่ะ เพราะว่าริบบิ้นอ่อนแรงสอดบ่ได้เลย ต้องใช้แหนบช่วยทุกตัวเลยค่ะ ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะคะ พับไปงานบวช ที่ยี่สิบแปดงานบวช ขอบคุณทั้งเจ็ด user ค่ะ ขอบคุณทั้งเจ็ดท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แวะพูดคุยทักทายได้ค่ะ กับช่องสำราญพาเพลิน หรือว่ายายจ่อย ฉายายายจ่อยยายจ่อยสมัครแจก แต่ว่ากำลัง ตั้งใจเฮ็ดหลายก็เลยบ่ได้สมัครแจเนาะ เอ้า เออ ถูกอยู่ นึกว่า นึกว่าเฮ็ดผิด นี่สิเป็นสองสีเนาะค่ะ สีเหลืองกับสีเขียวสุดท้ายแล้ว เพราะว่า เหลือสองม้วนสุดท้าย สองม้วนสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเราใส่แหนบมันก็สิง่ายต่อการพลิก แต่ว่าถ้าเราใส่มือมันก็ ถนัดกว่าแต่ว่าหั้นพลิกยาก พลิกสีนี้เลยดีกว่า พลิกตรงนี้เลยก็ได้ กว่าสิได้แต่ละดอกเนาะจ้ะ ขนาดเฮ็ดลายง่ายๆเดะนี่ ว่าเพิ่นเฮ็ดลายยากยากเนาะ กว่าสิได้แต่ละดอก โอ้ เป็นตาจ้างเพิ่นเฮ็ดอยู่ เฮ็ดเองนี่ก็ซั่วสิได้แต่ละดอกนี่ นี่ว่าลายง่ายแล้วเดะนี่ ก็ยังเฮ็ดโดนอยู่ซั่วสิได้แต่ละดอกนี่ กับอีกอย่างหนึ่งริบบิ้นมันแหลวมันก็เลย ต้องคอยจับคอยบาย บายแรงริบบิ้นก็สิบุบสิบุ้ม ยายจอยเฮ็ดเป็นสองสีเนาะค่ะ สีเหลืองนำ พอริบบิ้นมันสุดท้ายแล้วมันสิหมดแล้ว ข้างในสีเหลือง ข้างนอกสีเขียวเนาะค่ะ เดี๋ยวที่เหลือค่อยมาตัดแต่งทีหลัง วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน บางทีก็เฮ็ดสีเดียวนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเดียว อันนี้สองสี ดอกใหญ่กว่ากันน้อยหนึ่ง ริบบิ้นตัวเขียวนี่อ่อนแต่ว่าเงาดี คล้ายๆเม็ดทรายเลย พับออกมาแล้วเหลื่อมดี พากันได้หยังกินเที่ยงน้อ ทุกคนได้อะไรกินเที่ยงคะ สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ แวะพูดคุยได้เด้อค่ะเด้อ ยายจอย ยายจอยบอกแบบแบบอยู่ผู้เดียว เว้าอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้เว้านำเนาะ มีผู้เว้ายายจอยก็สิพับไปเรื่อยๆ ถึงเวลาก็ลงไลฟ์ตามปกติเนาะค่ะ เฮ็ดบ่เร็วดอก เฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดจักมื้อแล้วบุนี่ บ่ทันพอร้อยอยู่ <laughs> กว่าสิได้ร้อยตัวก็บ่แม่นได้ง่ายๆเนาะ เพราะทั้งมาแกะลายอีก เทิงบ่ได้ใส่ใจเฮ็ดปานใด เฮ็ดหลายเวียก คนหลายเวียก บ่แม่นคนเหลือเวียก เวียกเหลือคน ขอบคุณทั้งหกท่านนะคะ แวะทักทายได้เด้อค่ะเด้อ แวะพูดคุยทักทายได้นะคะ เจอกำลังหัดพับเหรียญ หัดแบบเอาจริงเลย หัดแล้วแล้วใส่งานได้พร้อม หัดเสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้ในงานบวชเลย ยายจอยได้เต็มกับตานี่หรอคะตอนนี้ เต็มกระได้เต็มกับซานี่ เฮ็ดหลายมือซื่อๆ เฮ็ดหลายหลายแนว มือหนึ่งจักไปหยังแหน่ เลยบ่ค่อยได้เฮ็ด แต่ว่าส่วนมากก็สิไลฟ์สดแต่เฮ็ดอันนี้ เพราะว่าไปแนวอื่นมันบ่ค่อยได้นั่งอยู่กับที่เนาะ ไปเรื่อยๆเลยบ่ไลฟ์ โอ้ยแต่ถ้าว่าหน้าร้านหมอลำนี่โอ้สิไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ทางบ้านใดมีหมอลำ แวะคุยแวะเว้าได้เด้อจ้าขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ การกดไลค์เป็นการให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทั้งสิบท่านนะคะ ที่แวะเข้ามา ขอบคุณที่กดไลค์ค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้เป็นกำลังใจกับช่องสำราญพาเพลิน แวะทักทายได้เนาะค่ะ แวะฝากช่องได้เด้อ ถ้าใครกำลังสร้างรายได้ หรือว่ากำลังทำ YouTube สามารถแวะฝากช่องได้นะคะ แวะพูดคุยแวะฝากช่องได้ค่ะ ยินดีไปเป็นพลังบวก ยินดีเป็นพลังบวกให้ทุกคนนะคะ ถ้าบ่ถ้าใครทำช่องแวะผูก แวะ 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 แวะฝากช่องได้ ช่องยายจอยนี่พาเพลินเนาะค่ะพาพาเพลินอย่างเดียว บ่เป็น แนวใดแนวหนึ่งเนาะแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นพาเพลิน งานฝีมือก็สิมีเฮ็ดของเขาเนาะค่ะเป็นพี่ชายเพิ่นเฮ็ดเนาะ พับเหรียญยายจอยนี่ล่ะพยายามพับเองอยู่นี่ แล้วก็ พยายามอีกอันหนึ่ง พยายามถักด้าย งานถักทอ งานถัก ถักเป็นจะเป็นถักผ้าสบายเนาะค่ะ กำลังพยายาม แกะลายนั้นลายนี้ออกมาเนาะค่ะ แกะแล้วก็มาถัก บางมื้อก็สิเห็นยายจอย ถักผ้าเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ เฮ็ดอันนี้มันแล้วมื้อนี้น่าสิแล้วเนาะ ถ้ามื้อนี้แล้วก็คือ บ่ได้เฮ็ดอีก ก็สิเป็นเฮ็ดแนวใหม่เนาะค่ะมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาเฮ็ดให้เบิ่งอีกคือเก่าหั้นล่ะ หาแนวใหม่มาให้พี่น้องเบิ่ง แต่ละมื้อนี่ เพราะว่า เหมือนว่าเราเป็นคนของสื่อ เราต้องหาสิ่งใหม่ๆมาเรื่อยๆเนาะค่ะ มาให้พี่น้องเบิ่ง หรือว่ามาพูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ท่าน ขอบคุณทั้งห้าท่านนะคะที่ยังอยู่นำกันเนาะค่ะ เสียงปอกปอกแป๊กแป๊กเสียงคุณยายเด้อค่ะ คุณยายอยู่ข้างนอกน่ะสิแม่นเคี้ยวหมาก เสียงตำหมากเสียงปาดหมากไปซั่นแหล้ว คุณยายอยู่ข้างนอก คุณยาย หนาวออกไปหาฟิงแดด อากาศหนาว เย็นเย็นเย็น ลมพร้อมพี่น้องเอ้ย ทางใดลมแน่ ทางบ้านผู้ใดลมแน่บ้านยายจอยคือลมคักแท้ ดังฟืนดังไฟกะดูแลเด้อค่ะเด้อ อันตรายหน้าแล้งหน้า นี่ หน้าหนาว หน้าหนาวให้ว่าซั่นโลด <coughs> ดูแลฟืนไฟ ดูแลฟื้นฟูค่ะเด้อ อันตรายยามนี้ล่ะ ยามแห้งยามแล้งเลยล่ะนี่ จักหน่อย เก็บเฟียงเก็บหยังขึ้นมาไว้ท่าให้งัวให้ควายเนาะ เมื่อวานพี่ชายก็เก็บขึ้นมารถไถหนึ่ง มาฝากไว้ข้างบ้านยายจ้อย เฟียงให้งัว ให้ควายเพิ่น วัวให้ควาย เฮ็ดโดนๆนี่ก็สิได้สองดอกหนึ่งตินี่ ส่วนเฮ็ดลายยากๆนี่โอ้ยยายจ้อยก็สิชั่วโมงละดอกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย น่ะลายง่ายๆนี่ มึงแหน่แหย่ก็บ่เข้า ยัดก็บ่ไป ใส่ฮอดแหนบก็ยังแหย่บ่ไป จักว่าแม่นเฮ็ดบ่เป็นรึจักแม่นนั่น แนวใด แหน่ ทางใดล่ะริบบิ้นบ่สอด สอดออกไปทางใดล่ะ อืมพี่น้องเอ้ย แม่นยายจ้อยเฮ็ดบ่เป็นรึแม่นจั่งใด สบายดีจ้า สวรรค์บ้านนาสบายดีค่ะสบายดี บ่เห็นกันโดน <laughs> ยายจ้อยก็บ่ค่อยได้ท่อง ท่องไอ้ YouTube ปานใดมีแต่ไลฟ์สดแล้วก็ ยากไปหาเฮ็ดเวียกบ่ค่อยได้ทักทายโดนโดนสิได้ทักเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ สวรรค์บ้านนาสวัสดีค่ะ บ่เห็นกันโดน หนาวบ่ทางลาวหนาวบ่ อุ๊ย ทางลาวหนาวบ่คะ ทางไทยหนาวเย็นจ้อยจ้อยๆ เทิงหนาวเทิงอั่นลม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณเด้อ หนาวครับ <laughs> อยู่ไทยก็หนาวหนาวลมเย็นเย็นเย็น ขอบคุณเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน บ่ได้ทักทาย บ่ได้ทักทายบ่น้อยใจเด้อยายจ้อยบ่ค่อยได้ เปิดจักเท่าใด ไลฟ์แหน่แล้วก็อั่น ยาก เฮ็ดเวียกนำผู้เฒ่า <laughs> มื้อนี้ก็ซักผ้าเราก็แล้วเนาะ ซักผ้าแล้วก็มาเย็บผ้า เย็บผ้าแล้วก็มาอั่น ว่าสิเฮ็ดอั่นโปรยทานให้มันแล้วก็ไปซื้อไปส่งเพิ่น เดี๋ยวบ่หลายดอก ประมาณสิบกว่าอันนี่ก็สิแล้วดอก แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วติเนาะ สวรรค์บ้านนา ขอบคุณเด้อค่ะ จ้อยเว้าบ่เก่งดอกแต่ว่าก็สิเปิดไลฟ์พอให้มันได้ชั่วโมงเนาะ เรา creator สมัครเล่น creator สมัครเล่น เอ้า เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ love สองบ่าวบ่าวแอดเมืองร้อยเอ็ด Channel love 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 สวรรค์บรรณา love love ขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อค่ะ <laughs> มีลูกค้าโทรมาหา ลูกค้าสงสัยสิ เอาผ้ามาเย็บบ่รับดอกเดี๋ยว คุยจักหน่อยก็ love love นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พยายามเฮ็ดให้เป็นคุแนวคุแนวเอาโลด แต่ว่ายายจ่อยอาจสิบ่ได้อยู่โดนเนาะ คุณทัศนี Channel พับเหรียญค่ะ พับเหรียญโปรยทานนี่ อั่น เพิ่นสิมีงานบวชเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาเพิ่นสิมีงานบวชเพิ่นก็เลยว่าเอามาให้พับช่วยยายจ่อยก็สิพับมื้อนี้ก็สิน่าสิแล้วเนาะยังอีกประมาณสิบกว่าดอกนี่ล่ะ วันงานบวชเพิ่นก็ประมาณวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ แต่ว่ายายจ่อยคือสิได้ลงไลฟ์แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณทัศนี Channel เนาะ ทัศนี Channel ฝากช่องทางคลิปยาวก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าบางทีเราค้นหากันทางรายชื่อยายจ่อยอั่นหาบ่เป็นเวลาลงไลฟ์แล้ว หาบ่เป็นว่าไอ้ข้อความเราอยู่หม้องใดข้อความไอ้คอมเมนต์อยู่หม้องใด มาชมครั้งแรกค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า สามารถไปฝากช่องได้ทางคลิปยาวเด้อ คลิปยาวก็ได้คลิปสั้นก็ได้เดี๋ยวจ้อยจ้อยสิ เข้าไปกดติดตามเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะเราสิได้เห็นกัน เพราะว่า อันทางไลฟ์สดคันยายจ่อยลงไลฟ์แล้ว <laughs> หาบ่เป็น ไปหาบ่เป็นว่าอยู่หม้องใด บางทีเราพิมพ์ชื่อจั่งซี้ก็อั่นมันขึ้นหลายคนเนาะ มันขึ้นหลายคนย้านย้านบ่ถูกย้านบ่ถูกผู้ที่เราสิไปติดตามเนาะค่ะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะยายจ่อยติดตามกับทุกคนเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน เป็นพลังบวกให้กัน ยายจอยอาจจะได้ลงไลฟ์แล้วเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสี่คนนะคะ ฝากช่องได้เด้อคุณทัศนี หรือว่าคนอื่นที่รับฟังรับชมอยู่ก็สามารถไปคอมเมนต์ไว้ทางคลิปยาวได้เนาะค่ะ เดี๋ยวยายจอยสิไปติดตามกลับเนาะค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ยายจอยขอลงก่อนเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาอาจสิมีธุระด่วนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ